ใครถามก่อนเลย
อ่า
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
พีเบก้า What a Concert
คอนเสิร์ตคืนสู่เหย้า
วี
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เป็นการรวมตัวของคริสสิงห์ออฟกันเตนิวครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้ว แล้วคราวนี้ก็อยากมาในคอนเซปต์ของวัดอะวัดอะวัดอะ
วัด
เออ
อ๋อ
วัดอ่านเนี่ยวัดอ่าน
อย่างวะ
วัดอะคือวัดอะคือวัดอะวัดวัดอะ
แสดงว่าก็คือ
วัดอะครับพี่ครับผม
เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นทีมโจอะ
แสดงว่า
สนุกสนุกอะ
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมว่าจะเรียนเชิญมาสักสามลูกว่าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้งหกคนเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซปต์อยู่ครับ แล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยวันนี้มันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าเราจะเน้น part ร้อง part โชว์หรือว่า part นั่งคุย
นั่งคุย
เลยเหรอ
แป๊บนึงการถามอีกห้าไม่รู้เลยเหรอเลยลูก
เขาบอกเขาบอกว่าโชว์สามชั่วโมงนั่งคุยไปกี่ชั่วโมงแล้วกัน
สองชั่วโมงครึ่งบ้าไม่ถึงก็มีมีหมดครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบทุก ๆ อย่างเลยครับ
ซึ่งการก็ part เต้นเราก็คือได้เลย
ไม่เลยไม่ไม่ไม่ ก็ก็ก็ช่วยๆกันครับก็แต่เราแต่ว่าเราคุยคอนเซปต์กันคร่าวๆก็น่าจะสนุกดีเพราะมันเป็นอะไรที่อะไรใหม่ ๆ เหมือนกันวันเออในคอนเสิร์ตนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รวมตัวกันแบบเนี้ย
กี่ปีแล้วลูก
ถ้าไม่รวมคอนเสิร์ตคิดที่ผ่านมา เราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้นานแค่ไหน
ก็ไอสิงก็ออกไปตั้งสามปีอะเนาะ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็บวกๆไป
ใช่ใช่ใช่ก็บวกๆไปตอนนี้กลับมาแล้วครับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกมาจากคู่เราเลยนี่
อะไรครับ
ธีมคอนเสิร์ตอะมาจากคู่เราเลย
เออใช่เพราะตอนแรกเขาคิดได้ดีมากๆเลยครับ เรารู้สึกว่ากลัวทำไม่ถึง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาง่าย ๆ แล้วคนอื่นเข้าใจง่าย ๆ ดีกว่าครับ
แสดงว่าทางอีกสี่คนคือเข้าใจง่ายหมดเลยหรือว่า ทุกคนแชร์ไอเดียกันแบบว่าจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนี้
ทุกคนแชร์กัน
ใช่ครับ
ทุกคนแชร์กันหมดเลยว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายก็จบที่วัดอะ
อืม
มันมีความกังวลอะไรไหมเพราะทั้งหกคนไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องมาอยู่บนเวที
กลัวหมดแรงก่อนจบคอนเสิร์ตครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวคิดว่าอยากให้ทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับมันนะครับอยากอยากให้รู้สึกว่าเอ้ยมาเนี้ยมารับความสนุกความวาไรตี้จากพวกเรากลัวทุกคนไม่สนุกแต่ว่าหวังว่ามันจะสนุก
อืม
ต้องเตรียมรถพยาบาลให้ใครเป็นพิเศษ
ไม่มีไม่มีนะไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีน่าจะเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
ไม่ไม่มีเพราะห้องฉุกเฉินอยู่หลังเวที ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ออกซิเจนพอหรือเปล่า
ออกซิเจนพอครับ
โอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยตตอนนี้ห่วงอากาศบ้านเราดีกว่านะฮะม่วงซะทุกวันขนาดนี้
อันนี้ก็
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ออกกำลังกายกัน
กัน
ทำไมทำไม
ดีครับ ทำร้ายร่างกายออกสื่ออะ
เขาก็เขากำลังแบบส่งสายตามาว่าเฮ้ยพวกมึงกำลังจะมีแต่กูซ้อมอยู่
ทุบหลัง
เขาโซเอาแล้วนะของเราอ่ะ
กูยังไม่ขายเลย
ยังไม่เริ่มขาย
ยังไงบ้างยังไงอ้อนไงเรา
อ๋อทุกคนครับ
เรียกกลับด้อมให้หมด
บัตรจะขายวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ใครที่ซื้อ
เออ
Phenomenon ไม่ทัน ก็มาดูพีเบก้าได้นะครับไม่
ไปดูนี่เหรอ
มันเหมือนกันเหรอหรือว่าไง
เออมันไม่เหมือนกันมันเหลือมา คนเขาเหลือมานะฮะเราก็รับหมดนะครับ
เรียกเรียกเรียกเบบีกับด้อมด้วย
เบบีครับทุกคนครับเราจะมีงานใหญ่นะครับกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมาเก้าปีแล้วนะครับ
เออ
อยู่ให้ครบถึงสิบก่อน
นี่
แล้วค่อยไปเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อนครับ
เสาเข็มระวังไว้อย่างดี
น้องการชวนเรา
ครับ
มาดูเราหกคน
แล้วกัน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเราหกคนครับก็ที่จริงนานๆทีนะจะมีแบบพีเบก้าอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง
หกคน
หกคนครับใช่ครับ
มันแน่นอน
มันแน่นอน
ไม่ไม่ น้องน้องการทราบไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันไหนยังไง
เออมัน
ยี่สิบสองมีนาครับ
ที่สองมีนาใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ตเราใกล้ๆ
อ่า แต่พร้อมใช่ไหม
ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อมไงกันเลยแบบไม่ค่อย
อ่าซึ่งซ้อมยัง
ยัง
ก็อยาก
เขาคิดไปแล้วคิดไปแล้วเขาอยากมีเพลงอะไรบ้างเขาคิดไปแล้ว
เอาคิดไว้แล้ว
ใช
ไอ้ไอ้
่
อ่า
พวกแบบสไตล์ลงสไตลิสต์เนี่ยเขาเป็นคนคิด
อ่า
ว่าอยากได้แบบนี้ซึ่งแม่งไม่เข้าเลยก็เลยตัดทิ้งไปแล้ว
แต่ว่าอยากใส่ชุดนี้แต่ว่ามันไม่เข้ากับธีมอะไรเงี้ย
อ่า ไม่มีชุดทีมหกคนไหม
เออ
ชุดทีมของคนเดี๋ยวมีครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากได้แบบกึ่งทะเลทรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งเข้ายังไงกับวัดอ่ะก็เลยตัดตัดตกไปครับแล้วเดี๋ยวไป
อ่า อ่า
แต่ว่า
ดูกันนะ
อายุอานามอะไรอย่างเงี้ยเราไหวใช่ไหม
อุ้ยแรงมาก
การ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จริงจริง
ประสบการณ์เราอะไรเงี้ย
ครับ
มันไหวอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็ได้
ซ้อมแป๊บเดียวไม่น่าได้แต่ว่าแต่ว่าอยากอยากทำให้มันแบบว่ามันว้าวแล้วกันเพราะทุกคนเห็นคอนเสิร์ตเรามาเยอะแล้วครับ
เออ
fan meeting เราก็มีทุกทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามเพื่อสิ่งเนี้ย
เออ แปลกใหม่
อืม
เยอะ
อ่าก็โชว์เปิดครึ่งชั่วโมงหกคน
อ่ะ แต่แต่
จบ
แต่แต่ก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตฝั่งโน้นฝั่งนี้
ก็มี
อ่าซีรีส์คุณ
เออ ทีมงานวัดอันนี้จะเป็นทีมแซ่บๆ อันนี้
เออ
อ่า
เอ็มแกรมฮอตฮอตหน่อย อะไรยังไงลูก
ครับผมผู้ผมก็ Final อี พี ครับผมจัดเป็นเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต
ครับ
เออ
ใช่ปกติเวลา Final อี พี จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังการร้องเพลงแบบสี่เพลงใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้พี่ถาจัดพิเศษ
ร้อยเพลง
แล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรก
เออ
พวกเราทั้งสี่คนจุงดังเฟิร์นพี่เฟิร์นพี่ข้าวตังอะไรเงี้ยครับผม
เออ
ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนสำหรับใครที่เคยไป fan day ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบนั้นใน Final อี พี ครับ
จุงดังเตรียมเต้น แบบแรปเปอร์ได้เลย
ยับเลย
โอ้ยเอาจริงๆมีมี
เฮ้ย
list หลายเพลงเลยครับผม
อ่า
แล้วก็มีเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย
อืม
ใช่ แล้วนอกจากพวกเราสี่คนเนี่ยบอกเลยว่ามีน้องเคนกับน้องพอล
อ๋อ
อ่าใช่นี่เขาก็คือเรียกว่าเด็กใหม่มาแรงเลยครับ อืมตื่นเต้น
เราจะได้เห็นความแซ่บความอะไรในปาร์ตี้ครั้งนี้ป่ะคะ
ครับในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะมันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้
คือเราจะเห็นเราจะเห็นดังใส่เสื้อเอวลอยเหมือนใน
อย่างนี้แม่ไม่ผมสไตล์ครับ
เห็นอยู่เมื่อวาน
มันมีนะเอาเสื้อตัวนั้นที่ใส่ในเรื่องออกมา
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คน อยากเห็นไหมครับ เอวลอยสี่คน
พูดเลย digital footprint นะ
เอ่ออันนี้พูดไว้ก่อนเผื่อเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนที่บัตรมันเดินพูดก่อน
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดิน
ใช่ดังใส่แน่นอนครับ
แต่จุงคู่ดังจุงไม่ใส่หรอ
เอ้าถ้าเกิดคู่กันก็ต้องใส่ด้วยกัน
ถ้าคู่กัน ผมผมไม่ต้องใส่อะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ใส่หน่อยใส่หน่อย
ดังไม่ต้องไม่ต้องใส่นะ
เออถ้าจุงไม่ใส่อะไรเลยดังนี่
เดี๋ยวดังเชียร์ข้างล่าง
ใช่ใช่ครับผมก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ สอง นี้นะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
สิบสอง
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan fan party fan party ใช่เป็น fan party ก็ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับเอ๊ะ
ใช่ใช่สิบสอง
โอเคครับฝากด้วยครับ
อ่ะ อ่ะ ไอ้คน
สกายด้วยความที่เราโซเอาไปแล้วเรามีอะไร
ครับ
มีแนะนำสูตรเคล็ดลับไหมว่าบัตรโซเอาให้ท่อง
เออยังไงแล้วยังไง
แต่
หันไปบอกพี่ออฟหน่อย
พยายามเขานะ ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวของเขาโซเอาแล้วเขาอยู่มาเป็นสิบปีแล้วผมเพิ่งมา ใช่คือเขาอยู่มาเป็นสิบปีเขาแบบว่าตุนฐานแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้ว ใช่
ขอบคุณมาก
เขาห้าวีก็หมดแล้วคนเนี้ย ปะปีปะปีเนี่ยปะปีพูดทีเดียว baby มาซื้อหมดเลย
นี่ ปากแซ่บแบบนี้ก็เลยต้องไปทะเลาะกับพี่ซันนี่เอา
อะไรนะครับ
เพราะปากแซ่บอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
อันนั้นเขาน่าจะว่างว่างจริงๆอ่ะพี่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
แล้ว
ผมว่าไม่ไม่มีอะไรอ่ะช่วงนี้พี่พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง แล้วแบบ แล้วผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมว
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่งอ่ะ แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
แต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณนะคะ
เขาบอกครับ
บอกว่างานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เขามีแบบกรี๊ดกรางเราไหม
มีก็มีไลน์มาส่งมาแซวอะไรเงี้ย แบบว่าไปไปไปบอกว่านานนี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
จริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างนะ
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
บ้านหน้าปากซอยบ้าง
นัดกันออกไปกินข้าวไปไปห้างเงี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะว้าวว้าวเนี่ย
แต่จริงยืนยันว่าบ้านเขาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ
อ่า
ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
อ๋อโหเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว
เออ
ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่า
อะไรนะครับ
แรงแรงที่บอกก็บอกว่าพี่
โอ้ย
ว่าเราว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่
ความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ
อะไรนะครับ
ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง
เอออีกเรื่องหนึ่งด้ายแดงไปไหนคะ
ฉันเห็นแล้ว
ไหนไหนไม่มี
เออ
อยู่ในมือนั่นแหละ
คุณคิดไหมคะว่าการถ่ายไปขนาดนั้นมันจะติดเทรนด์ขนาดนั้น
ครับ คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่แบบว่าถ่ายถ่ายรูปแล้วโอ้ รูปปัจจุบันอัปเดตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยแบบว่าไปลงรูปเก่า
อ๋อแล้วรูปเก่า
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่บอกใครอยากรู้ก็มาดูอีเวนต์พรุ่งนี้ครับ
เลย
พรุ่งนี้มีกูป่ะ
ฮะ
ไม่มี
อยู่ดีก็ตัดออกเลยเหรอ เออ ก็คือยืนยันว่ามันยัง
ยังอยู่
มันยัง
อยู่ไหม
ยังอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
เออยังอยู่อ่ะทุกคนสบายใจ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออ
ยังไม่เหี่ยวที
อ่ะไม่ก็ไปถามเรื่องตกลงว่าเราได้ซ้อมแล้วหรือยังเขากลับมาเพราะอะไรเขารู้สึกว่าบัตรโซเอาแต่เหมือน
เหมือนเรายัง
ซ้อมไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยมี
อ๋อ
หรือว่าซ้อมเงียบๆลับๆเออ
behind the scene อย่างนี้เหรอครับ ก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วครับ ก็น่าจะเป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็ซ้อมเรื่อยๆ อะไรที่ซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อน ระหว่างที่นานี้ไป fashion week ผมก็ ซุ่มซ้อมไปก่อน
อ่ามีความกังวลอะไรไหมกับครั้งนี้
ทุกตรง
แต่เขาบอก step เต้นคุณดีมากนะคะ
โอ้โห ผมก็ สู้ๆพี่ออฟอะ
โอ้ เขาเขาไหนเขาไหนที่เขาบอกอ่ะเขาเขาไหน
เขาคนไหนครับ
บอกอันนี้เขาบอกว่า step เต้นคุณดี
โอ้แรงข่าวคือนานี้เหรอครับ
เออกับคุณอันนี้บอกว่า step เต้นคุณดี
ก็พูดเกินไปนิดนึง
หรือว่าเราจะเต้นเพลงฉ่ำให้จุงสอง
เออนี่ไง
ได้ไหมเขาอยากเห็นเอวเราสองคนได้ไหม
เฮ้ยเขาต้องขอแรงขอแรงๆดิใช่ไหมเพลง
เรา move เราเรา move on จากฉ่ำแล้ว
อ่าเพลงอ่ะเพลงได้ไหมเพลงใหม่
ขอแรงๆอีกนิดสิ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนพี่เขาเต้น TikTok แล้วกันอ่า
ได้ใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้เมื่อกี้ในงานเนี่ยมี b-boy เต้นเนี่ยเขาอยากจะกระโดดเข้าไปเลยจุงกันกระซิบบอกนะ
ไม่ครับผมอยากถือลูกบอล
ขอบคุณครับ